สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปคลายข้อสงสัยกันครับว่า Eve นั้นเป็นตัวละครที่มี damage หนักจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อเอาไปเทียบกับ Michael กับลัชแล้วจะเป็นยังไง เรามาหาคำตอบได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
สำหรับการ test damage ในวันนี้นะครับผมได้ทำการ Ascension ตัวละครไว้ที่ระดับ 3 แต่ว่าก็จะยังคงมีเลเวลอยู่ที่ระดับ 1 นะครับ ในส่วนของ Equipment เนี่ยทุกตัวจะอยู่ในระดับ 3 เหมือนกันทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงแต้มจิตัวละครเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ 5 นะครับ ทุกตัวละครจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างกันในแง่ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ที่แต่ละตัวเนี่ยจะมีไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ โดยจากที่ดูตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า Michael นั้นจะมีพลังโจมตีเนี่ยสูงเป็นอันดับที่1นะครับ ส่วนอันดับที่2เนี่ยจะเป็นลาชนะครับ แล้วก็ตัวที่มีพลังโจมตีพื้นฐานน้อยที่สุดนั่นก็คือ Eve นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไป test damage กัน ผมอยากจะเตือนดักดราม่าเอาไว้สักหน่อยนะครับ ด้วยความที่วันนี้เนี่ยเราจะเน้นพูดถึง 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ Chain Combo แล้วก็ Active Skill ดังนั้นนะครับในบางสถานการณ์ บางสภาพแวดล้อม ในบางจังหวะนะครับตัวละครเนี่ยอาจจะมีการเก็บ stack เพิ่ม damage หรือแม้กระทั่งตัวละครบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งกว่านี้ หากทำการปลดดาวนะครับ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่จะเอาไปใช้ในการปั้นตัวละครเท่านั้น แต่ว่าไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปตัดสินอะไรจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองนะครับ เอาเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็มาเริ่ม test damage กันเลยดีกว่านะครับ โดยผมนั้นจะทำการแบ่งรอบการ test damage เนี่ยออกเป็น 4 รอบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการ test Active Skill 1 รอบ แล้วก็การ test Chain Combo 3 รอบด้วยกันครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของการ test Active Skill เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 รอบย่อยครับ นั่นก็คือการ test damage กับบอสขนาดเล็กที่ยืนในกระเบื้องขนาด 1 ช่องนะครับ และการ test damage กับบอสขนาดกลางยืน 4 ช่อง แล้วก็การ test damage กับบอสขนาดใหญ่ยืน 9 ช่องนั่นเองครับ เรามาเริ่มต้นรอบแรกนะครับด้วยการ test damage Active Skill ของ Eve กันก่อนเลยดีกว่าครับ มาดูกันครับว่า Eve จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสขนาดเล็กได้เท่าไหร่ครับ เราจะเห็นได้ว่า Eve สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสตัวนี้ได้สูงสุดถึง 44% กันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเอามาเทียบกับ Michael กันดูบ้างครับ เราจะเห็นได้ว่า Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ 16% เท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ Eve ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 44% แล้ว ในยกนี้ก็ถือว่า Eve ชนะไปครับ มาต่อกันที่ยกที่ 2 ครับ โดยในยกนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนไป test นะครับ Active Skill กับบอสขนาดกลางที่ยืนในพื้นที่ขนาด 4 ช่องกระเบื้องครับ มาเริ่มต้นกันที่ Eve กันก่อนเลยนะครับ มาดูกันครับว่า Active Skill ของ Eve นั้นจะสร้างความเสียหายกับบอสขนาดกลางได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เราจะเห็นได้ว่า Eve นั้นสามารถลดเลือดบอสลงไปได้ด้วย Active Skill สูงสุดถึง 15% กันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Michael กันบ้างครับ หากเรานะครับทำการ dash โดยการคุมกระเบื้องจำนวน 4 ช่องที่บอสยืนอยู่ทั้งหมดนะครับ จะทำให้บอสนะครับเลือดลดลงไปได้สูงสุดถึง 19% ด้วยกัน ซึ่งก็เยอะกว่า Eve นะครับเป็นจำนวน 4% ดังนั้นในการเทียบ damage กันในยกนี้ Michael เป็นฝ่ายชนะไปครับ และสำหรับการเทียบ damage รอบสุดท้ายของการเทียบ damage Active Skill นะครับเป็นการเอามา test กับบอสขนาดใหญ่นะครับที่ยืนในพื้นที่กระเบื้องขนาด 9 ช่องนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ Eve เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันครับว่า Active Skill ของ Eve นั้นจะสร้างความเสียหายให้กับบอสได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ Eve เนี่ยสามารถที่จะลดเลือดบอสขนาดใหญ่นะครับลงไปได้ถึง 18% ด้วยกันครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Michael กันบ้างนะครับ หากเราทำการ dash โดยการคุมกระเบื้องทั้ง 9 ช่องของบอสนะครับ จะทำการสร้างความเสียหายเนี่ยได้สูงสุดถึง 46% กันเลยทีเดียว นั่นเท่ากับว่าหากเจอบอสขนาดใหญ่เนี่ย Michael เนี่ยก็สามารถที่จะทำ damage ได้ดีกว่า Eve แบบทิ้งห่างกันเลยทีเดียวละครับ เรามาสรุปรอบ Active Skill กันก่อนนะครับผมเราจะเห็นได้ว่า Eve นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับได้มากกว่า Michael เมื่อเจอกับบอสขนาดเล็กที่ยืนในพื้นที่ขนาด 1 ช่องเท่านั้น แต่ว่าหากไปเจอบอสขนาดกลางนะครับที่ยืนในพื้นที่ขนาด 4 ช่องเนี่ย Michael ก็ทำ damage ได้ดีกว่า Eve เล็กน้อยครับก็ห่างกันเพียงแค่ 3-4% เท่านั้น แต่เมื่อเจอกับบอสขนาดใหญ่ที่ยืนในพื้นที่ขนาด 9 ช่องกระเบื้องนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่า Michael เนี่ย damage ดีกว่าแบบเห็นๆครับผม ทีนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่มี Last ในการเปรียบเทียบรอบแรกนี้นะครับนั่นก็เพราะว่า Active Skill ของ Last นั้นเป็น skill ประเภท buff ที่จะทำให้ Last สามารถที่จะใช้ Chain Combo ได้ 2 ครั้งนั่นเองครับดังนั้นครับการที่ skill จะสร้างความเสียหายให้กับบอสได้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำการลากกระเบื้องจนเกิดเป็น Chain Combo ในระดับไหน ซึ่งมันเอามาเปรียบเทียบด้วยค่อนข้างยากครับแต่ว่าในรอบที่ 2 รอบที่ 3 และรอบที่ 4 ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบในส่วนของ Chain Combo นั้น เราได้เห็นลาสมาเปรียบเทียบกับ Eve และ Michael แน่นอนจะเป็นยังไง เรามาติดตามรับชมต่อกันเลยครับ มาต่อกันกับรอบที่ 2 นะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเป็นการเทียบ damage ของ Chain Combo ระดับที่ 1 นะครับ โดยผมเนี่ยจะไม่สนใจในส่วนของการโจมตีแบบปกติระหว่างที่ผ่านบอสนะครับ แต่ผมจะพูดถึงในส่วนของ Chain Combo เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ Eve นะครับผม Chain Combo แรกนะครับสามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสได้ 6,138 หน่วยด้วยกันครับ ในขณะที่ Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายไปได้ถึง 7,113 และลาสสามารถสร้างความเสียหายไปได้จำนวน 5,136 หน่วยครับ มาต่อกันที่ chain combo ที่ 2 นะครับ โดยเราจะกลับมาที่ Eve อีกครั้งหนึ่งครับ โดยครั้งนี้นะครับ Eve เนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายไปได้ทั้งหมดจำนวน 8,774 damage ครับ ในขณะที่ Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายไปได้ถึง 10,147 และลาสนะครับสามารถสร้างความเสียหายไปได้จำนวน 8,103 damage ครับ มาต่อกันเลยกับการเทียบ damage chain combo ในระดับที่ 3 กับบอสขนาดเล็กนะครับ โดย Eve สามารถสร้างความเสียหายไปได้ทั้งหมด 1,530 damage ครับ ขณะที่ Michael นะครับสามารถสร้างความเสียหายไปได้ถึง 12,155 damage ส่วนลัสนะครับก็ยังคงสร้างความเสียหายได้น้อยกว่าอยู่ที่ 9,830 หน่วยครับ สรุปการเทียบ damage chain combo กับบอสขนาดเล็กนะครับเป็น Michael ที่สามารถสร้างความเสียหายได้เยอะที่สุดครับรองลงมาเนี่ยเป็น Eve นะครับและปิดท้ายด้วย Last ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับว่า Last เนี่ยก็ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้กระเบื้องในการ chain ที่น้อยกว่า และระยะการโจมตีที่ไกลกว่า เพราะว่าสามารถจะโจมตีจากตรงไหนของกระดานก็ได้ครับ มาต่อกันกับรอบที่ 3 นะครับ เป็นการ test damage จาก chain combo กับบอสขนาดกลางที่ยืนในพื้นที่ขนาด 4 ช่องกระเบื้องนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นกันที่ Eve เหมือนเดิมนะครับ และแน่นอนครับว่าเราก็จะยังคงเริ่มต้นด้วย chain combo ระดับที่ 1 กันนะครับ มาดูกันครับว่า Eve จะสร้างความเสียหายด้วย chain combo ระดับแรกได้เท่าไหร่ครับ โดย Eve นะครับสามารถสร้างความเสียหายไปได้รวม 9,112 ครับ ในขณะที่ Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าถึง 1,910 ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยลาสก็สร้างความเสียหายได้น้อยที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ 5,733 ครับ มาต่อกันที่ combo ระดับที่ 2 นะครับ สร้างความเสียหายได้กว้างมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็สร้าง damage ได้มากยิ่งขึ้นด้วยทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวนั้นจะสร้างความเสียหายได้เท่าไหร่กันบ้างครับ โดย Eve นะครับสามารถสร้างความเสียหายรวม 13,026 ครับ ในขณะที่ Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายไปได้ถึง 22,704 และลาสนะครับสร้างความเสียหายได้น้อยที่สุดอยู่ที่ 9,042 ครับ และสำหรับการ test damage จาก chain combo ระดับ 3 นะครับกับบอสขนาดกลางเดี๋ยวเรากลับมาที่ Eve อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดย Eve นั้นสามารถสร้างความเสียหายรวมไปได้ทั้งสิ้น 23,448 ครับ ในขณะที่ Michael นั้นสามารถสร้างความเสียหายไปได้มากกว่าครับที่ 35,324 และปิดท้ายด้วย Last นะครับที่สร้างความเสียหายไปได้น้อยที่สุดเหมือนเดิมครับอยู่ที่ 1971 ครับ สรุปผลการ test damage รอบที่ 3 กับบอสขนาดกลางนี้นะครับก็ยังคงเป็น Michael ที่ยังคงทำ damage ได้ดีที่สุดอยู่ดีครับรองลงมาก็คือ Eve นะครับรอบนี้เนี่ย chain combo ที่1เนี่ยทำ damage ได้ใกล้เคียงกันกับ Michael นะครับแต่ว่าขั้นที่ 2 และ 3 เนี่ยก็ยังคงโดน Michael ทิ้งห่างไปพอสมควรครับส่วนตัวละครสุดท้ายอย่างลาสนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครประเภท sniper ดังนั้นหากเจอบอสขนาด 4 ช่องขึ้นไปแบบนี้นะครับ damage ไม่มีทางสู้ Detonator ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็มาถึงการ test damage รอบสุดท้ายนะครับ เป็นการ test damage ด้วย chain combo กับบอสขนาดใหญ่ที่ยืนในพื้นที่ขนาด 9 ช่องนั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่าตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้ตัวไหนจะทำ damage ได้ดีที่สุดกับบอสขนาดใหญ่นี้ครับ โดย Eve นะครับสามารถสร้างความเสียหายไปได้ทั้งสิ้น 9,954 damage ครับ ในขณะที่ Michael นั้นหากทำการโจมตีโดนทั้ง 3 ช่องด้านหน้าบอสนะครับ จะสร้างความเสียหายรวมทั้งสิ้น 9,756 damage ครับ ส่วน Lush นะครับสร้างความเสียหายไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ 5,612 damage ครับ สำหรับการเทียบ damage กับบอสขนาดใหญ่ด้วย chain combo ระดับที่ 2 เรามาดูต่อกันเลยครับว่าตัวละครตัวไหนจะสามารถสร้างความเสียหายได้เยอะที่สุดนะครับ เรากลับมาที่ Eve อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดย Eve นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้มากถึง 14,229 damage ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Michael ก็ยังคงสร้างความเสียหายได้มากกว่าครับ อยู่ที่ 22,264 และปิดท้ายที่ Lush นะครับก็ยังคงสร้างความเสียหายรั้งท้ายอยู่ที่ 8,853 ครับ แล้วก็มาถึงในรอบสุดท้ายนะครับ เป็นการเทียบ damage ด้วย chain combo ในระดับที่ 3 กับบอสขนาดใหญ่ในพื้นที่ขนาด 9 ช่องกระเบื้อง เรามาดูกันครับว่าใครจะทำ damage ได้ดีที่สุดครับ เริ่มต้นกันที่ Eve นะครับ สามารถสร้างความเสียหายรวมไปได้ทั้งสิ้น 35,995 ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ Michael ครับ สามารถสร้างความเสียหายไปได้ทั้งหมด 38,970 ก็ยังถือว่าทิ้งห่างจาก Eve ได้พอสมควรเหมือนกัน ปิดท้ายกันที่ Last นะครับ 1739 ก็น้อยตามสไตล์ sniper มาเจอกับบอสขนาดใหญ่แหละครับ เอาละครับ เรามาสรุปรวมผลการ test damage ในวันนี้กันนะครับ โดยสำหรับตัวละครที่ทำ damage ได้เยอะที่สุด โดยเฉพาะกับบอสขนาดกลางและขนาดใหญ่เนี่ย ก็คงจะต้องยกให้กับ Michael เขาแหละครับ ซึ่งในส่วนของ Eve นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำ damage ได้ดีไม่แพ้กันนะครับ แต่ damage เนี่ยอาจจะทิ้งห่าง Michael เยอะสักหน่อยนะครับ ประมาณพันปลายๆจนเกือบหมื่นนะฮะ แต่ในแง่ของการโจมตีบอสขนาดเล็กเนี่ยยังไง Eve ก็ดีที่สุดอยู่ดีครับซึ่งในส่วนของ Lush นะครับผมด้วยความที่เป็นตัวละคร sniper นะครับ ถ้าจะเอา damage มาเทียบกันกับ Detonator ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ก็คงจะสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาเรื่องอื่นมาสู้นะครับ อย่างเช่นการใช้กระเบื้องในการ chain ที่น้อยกว่า หรือแม้กระทั่งการโจมตีระยะไกลจากจุดตรงไหนก็ได้นะครับ ก็ต้องยกให้กับ Lush เขาเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับและก่อนจะจากกันไปครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าสมัครเป็น Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหรือว่าสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตให้กันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ